สวัสดีค่ะมูเจ้าขายินดีต้อนรับเข้าสู่เลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สารแนยืนหนึ่งคนหักเป็นลอยคนปล่อยเป็นแสนนะคะเสาร์นี่ เมื่อกี้นี่แหละ พอยาบอกกับไปเสียลูกสาวเต้นอยู่เส้นทันเวอร์เนาะพี่น้องเนาะกับไปยืนหน้าเวที สว่างไสวเลยให้กำลังใจลูกๆนะคะ ลูกสาวก็แข่งขันเต้นกับไปให้กำลังใจกันเป็นเรื่องธรรมดาล่ะพี่น้อง คนกับไปหลายอยู่งานนี่ก็เปิดเป็นสาธารณะเนาะผู้ใดก็มีสิทธิ์ไปได้ เออเราก็ยืนได้บ่ลบบ่สั่นพู้นแหล้วเนาะก็ในฐานะเป็นคุณพ่อเนาะกลับไปก็บอกแล้วการที่อ่าคุณพ่อไปมีภรรยาใหม่ คุณแม่ไปมีภรรยาสามีใหม่ มันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าเราจะมาเพื่อครอบครัวใช่ไหมคะ เออ มันเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าถามว่าโตเราบ่ได้คิดหยังดอกให้ข่อยให้ข่อยอันว่าเด้อให้ข่อยคิดตามหลักความเป็นจริงคนเลิกกันไปคนปากันไปโตเราบ่ได้คิดหยังดอกเราบ่ได้อันซ่อนดอก เออ แต่ว่าผู้ลี่ซุ่มลี่อยู่ข้างเวทีเด้อซุ่มลี่อยู่ข้างเวทีนี่ก็สินิดนึงอยู่เด้อเสียสันบ่อันนี้ใส่คนเนาะก็สินั่นนี่มันอยู่หันเด้มันอยู่หันมันอยู่หันก็สิว่าจังสิอยู่เด้อเนาะเออกับพากันขนกันไปเบิดเฮียนปานนั่นเนาะอืมภาษาลุงป้าเอ่อลุงป้านะอาหรือว่าพี่เลี้ยงไปก็โอเคอยู่เนาะมันเป็นงานสาธารณะไปให้กำลังใจเด็ก ๆ แล้วก็ไม่ว่ากัน แต่ผู้ลางคนถ้าเป็นข่อยข่อยเป็นผู้ใหญ่ปานนั่นข่อยสิบ่ไปเด้ เข้าใจอยู่ว่า เออ อยู่บ้านเดียวกันนู่นนั่นนี่ไปให้กำลังใจ แต่ถ้าเป็นคนมีความคิดหน่อย ฉันจะไปในฐานะอะไร นะ ถ้าเป็นต่างประเทศนี่เขาสิบ่ยุ่งเลยเด้พี่น้องอืมเขาสิบ่ยุ่ง เขาก็สิ โอเค หน้าที่ครอบครัวของเธอเธอ manage กันไปเลย มันเป็นธุระของเธอแม่นบ่ล่ะเออ เขาก็สิบ่ได้อิหยังมากมายเด้อ อันนี้หือ อยากคือสิพากันแบบว่าไปไปเบิ่งหน้ามันไปเบิ่งหน้ามันจะสติในความคิดนั่นเอาอีหลีเด้อพี่น้องมุเจ้าเสื้อข่อยบ่ก็สิว่าไปได้ข่าวว่ามันสิมาอยู่เฮาพากันไปขนไปหลายๆก็สิว่าติเขามาสิย้านเขามาสิตื่นว้าย อืม ถ้าเป็นงานอันนี้ ถ้าเป็นภาษาผัวข่อย ถ้าเป็นผัวข่อยเว้าก็สิเว้าผัวข่อยก็สิเว้าว่า no seat for them ก็สิว่าเด้เนาะบ่มีหม้องสำหรับพวกเขา อืม มันเป็นงานสาธารณะก็จริง แต่ถ้าเราโตแล้วเราต้องมีวุฒิภาวะในการคิดได้ แล้วอีกประเด็นหนึ่งพี่น้องจ้าเด็ดนี่ก็คือ สาว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นธุรกิจไม่ได้นะ มันเสลอถ้าสิมาเอาความฝันของลูกต่อยอดเป็นรายได้ของตัวเองไม่ได้นะจ๊ะ เออ ไลฟ์สดกลุ่มปิดลูกไปแข่งเต้น ลูกคนอื่นก็มี เธอคือกล้า คิดได้จังใดฉันละงึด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 อีหลีงึดในความสลาดปราดเปรื่องงึดงึดในหัวครีเอทีฟต้องปรบมือ เลิศคือคิดได้คือคิดได้ว่าสันโทวา โอ้ย ฉันละงึดสมอง อยากไลฟ์สดธรรมดาก็ไลฟ์ไป พอก็เข้าใจว่ามันเป็นงานเปิด ผู้ใดก็มีกล้อง ผู้ใดก็มีสื่อในมือ แม่นบ่พี่น้อง โอเค ก็ไลฟ์ไปนู่นนั่นนี่ ก็ไม่ได้ว่า อันนี้ฉันก็ไม่ได้ว่า อืม เขาก็ไลฟ์ เขาก็โชว์กันเป็นปกติ เพราะเขาทำให้ทุกคนเข้ามาดูใช่ไหม แต่เธอน่ะไปไลฟ์สดกลุ่มปิดขายบัตร มันน่าเกลียด ภาษาบ้านฉันมันน่าเกลียด มันทุเรศ เออ ให้ขออนุญาตบาดคำใส่คำนี่สิติดเหลืองบ่บุ มันน่าเกลียด มันเกินไป มันเกินไปอีหลี คือคิดได้ คือสลาดเลิศบ้านแท้ คือปองแท้สมองนั่นความคิดผู้ใด ไลฟ์สดกลุ่มปิดลูกเต้น โอ้ย สมพอได้ใส่เด่นได้ใส่ไว้ในตารางงานแล้วเนาะแม่เอ้ย โอ้ย โอ้ย จะแม่นขาดหลักจริยธรรมจริงๆ <laughs> ข่อยก็บ่ได้ถือศีลกินเจดอกพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้อยู่ในศีลกินในธรรม แต่ข่อยก็บ่เอาความฝันของลูกข่อยมาหาเป็นเงินปานนั้นเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้จะต้องเป็นธุรกิจเสมอไป อืม ขนาดลูกเขาดาราซุปเปอร์สตาร์เขาเจ้ายังบ่ตั้งกลุ่มปิด เขาไปออกอีเวนต์นั่นน่ะ แม่นบ่ล่ะ เออ ไปขึ้น เอาลูกไปขึ้นเวทีนำเจ้าของอิหยังกะว่าไป บ่ได้ว่ากัน หมู่เจ้าเข้าใจหลักจริยธรรมบ่ อืม มันน่าเกลียด มันน่าเกลียด เลยามันคือเว้าทรงธรรมะธัมโม บ่แม่นธรรมะธัมโมดอกพี่น้อง แต่มันอีหลี อืม ต่าง ต่างคนต่างมุมมองต่างความคิด แม่นบ่ เจ้าเอาตรงนั้นนะมาหาเป็นรายได้เข้ากระเป๋า กระเป๋าเจ้าของ มันบ่เลิศ มันบ่ใช่ มันเสลอ มัน โอ๊ย เบิดความสิเว้าพี่น้องจ๋า นาย เป็นตาหน่าย โอเคเนาะ มันบ่แม่นแค่ว่าเธอเฮ็ดแต่อยู่ในครอบครัวเธอ อันนี้มันสาธารณะอีกแล้ว โอ๊ย ฉันงึด ฉันปวดประสาท อันมึงถือศีลกินเจ มึงคือเว้าพื้นเขาแบบอะ เอ้า ก็เว้าพื้นเนาะ ผู้ใดว่าข่อยถือศีลกินเจเบิดคักปานนั้น ท่องนะโมก็ยังบ่จบอยู่ แต่พูดถึงหลักความเป็นจริง ถ้าเปิดใจฟัง หมู่เจ้าจ๋า ถ้าเปิดใจฟัง หมู่เจ้าว่ามันแม่นความข่อยบ่ แม่นบ่ เออ สมมุติว่าเจ้าส่งลูกเจ้าไปแสดงงานหนึ่งเทิงเวทีจั่งซี้ อันทุกคนมีสิทธิ์ไปนู่นนั่นนี่ แล้วอันมีอีเฮียนหนึ่งมาขายกลุ่มปิด เอากิจกรรมนี่ มันเป็นจั่งใด โอเค เจ้าเก่ง เจ้าฉลาด แต่คิดถึงความเหมาะสมด้วยนะคะ ว่ามันเลิศไหม ตั้งสตินะคะ โอเคนะคะ แยกย้าย อย่าด่าเด้อ ด่ามาด่ากลับเด้อนี่ บ่ได้สนฟ้าสนอินเด้อนี่ เออ สวัสดีค่ะ